จ่ายทันทีเหรียญละ สามพัน บาทกันเลยทีเดียว รับซื้อ เหรียญกษาปณ์เงินสมัยรัชกาลที่สี่ พระมหามงกุฎ พระแสงจักร ช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักร ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายากสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฮะ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ เอฟ ซี ฮะรับซื้อทันทีนะฮะสำหรับเหรียญสมัยรัชกาลที่สี่ฮะตราพระมหามงกุฎนะฮะด้านหลังพระแสงจักรช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักรนะฮะ ขอแค่เป็นเหรียญที่มีสภาพสมบูรณ์นะฮะขอแค่เหรียญที่มีสภาพสมบูรณ์นะฮะ เขนอสภาพสมบูรณ์และ เอฟ ซี ฮะนะที่มากไปกว่านั้นฮะจุดจ่ายตังค์นะฮะเหรียญละ สามพัน บาท นะฮะให้ เอฟ ซี ดูแค่จุดจุดนี้นะฮะ ดูแค่จุดจุดนี้ ครับ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะฮะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบการปั๊มขยื่นนะฮะ เป็นการปั๊มขยื่น เอฟ ซี ให้สังเกตดูที่ ขอบของเหรียญเหรียญนี้นะฮะขอบของเหรียญเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ จะมีอยู่แค่ด้านบนนะฮะ จะมีอยู่แค่ด้านบนส่วนด้านล่างนั้นไม่มีขอบนะฮะ เอฟ ซี เขียนว่าเหรียญเนี้ยปั๊มขยื่นขึ้นด้านบนนะฮะนะ ปั๊มขยื่นขึ้นด้านบนนะฮะด้านล่างเนี่ยขอบจะหายไปไม่มีขอบนะฮะเพราะว่าเนื้อเหรียญนี่จะไปอยู่ไปอยู่สูงกว่าขอบด้านบน เอฟ ซี ฮะ สังเกตดูนะฮะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฝั่งด้านบนด้วยกันเลยนะฮะด้านหลังจะคมชัดกว่านะให้ เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะ ถ้าเหรียญปั๊มขยื่นแบบนี้ปอปารับซื้อเลยนะฮะ สภาพสมบูรณ์ปอปารับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทนะฮะทีนี้ เอฟ ซี ดูที่เหรียญด้านล่างนะฮะเหรียญด้านล่างนะฮะ เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะ เหรียญด้านล่างเนี่ยขอบเขาจะสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะมีทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะฮะแต่เหรียญนี้มีขอบเฉพาะด้านบนด้านล่างไม่มีนะฮะมีเนื้อเหรียญตัวเปล่านี่ขึ้นไปอยู่ด้านบนเกินขอบเห็นไหมฮะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดใครมีแบบนี้นะฮะปอปารับซื้อสมบูรณ์ให้ปอปาปอปาให้เหรียญละ สามพัน บาทนะฮะแต่ถ้าหากว่าเหรียญปกติธรรมดานี้ก็ราคาก็เริ่มต้นกันที่หลักร้อยถึงหลักพันนะฮะโอเคเนาะเอาลองสังเกตดูนะกดติดตามช่องของปอปาไว้ใครมีส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาปอปารับซื้อจริงๆทั้งเหรียญปกติธรรมดาแล้วก็ปั๊มผิดพลาด สวัสดีครับ